สวัสดีครับพี่น้องครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เมืองดานังนะ สวยงามมากเลยครับสวยงามมากนะ รถไม่ค่อยมากตอนเย็นนะแต่ดีมากเลยบรรยากาศดูทะเล นะ ทะเลสวยงาม สุดยอด นะ นี่ไก่ไก่ไก่นี่ กระบินกระบิน ยอดไก่ของเราไก่ของเรา นะประจบอยู่หลังประจบอยู่หลัง ประจบอยู่หลัง ลุงประจบลุงประจบ ไปเลย สวยงามทะเล นะสวยงามมากจริงๆสวยงามมากจริงๆโอ้โห รถเยอะมาก รถมาจอดชมทะเลกันมาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ ชิวๆฮะมีความสุขมากครับขี่มอเตอร์ไซค์ อาจารย์ก็มีอาจารย์ก็มี ความสุขไอ้แก่